ประเด็นร้อนระหว่างเบียร์ภัสรนันท์และหนุ่มกรรชัย ยังไม่จางหายจากโซเชียลหลังโพสต์บนโลกออนไลน์บานปลายจนถึงขั้นมีหมายศาลโดยล่าสุดหนุ่มกรรชัยออกมาพูดตรงๆว่าล้ำเส้นและบิดเบือนแบบนี้รอรับหมายได้เลยท่ามกลางดราม่าที่ร้อนฉ่าเอเจนซี่ผู้ประสานงานระหว่างหนุ่มกรรชัย และเบียร์เดอะไวท์ก็ออกมาเคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวอีกครั้งพร้อมชี้แจงอย่างตรงไปตรงมาแบบไม่อ้อมค้อมว่าดิวขอชี้แจงเรื่องราวในมุมมองของดิวเพิ่มเติมนะครับหลังจากนี้ดิวจะไม่มีการโพสต์หรือตอบโต้อะไรในโซเชียลมีเดียไปอีกสักพักจนกว่าคดีความจะจบลงหลังจากนี้ดิวขอไปให้การในชั้นศาลเพียงอย่างเดียวการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นจากตัวผมล้วนแล้วแต่เป็นความสมัครใจของผมเองทั้งสิ้นไม่ว่า จะเป็นเรื่องที่เอาตัวเองเข้ามาเป็นตัวกลางในครั้งนี้ การพยายามช่วยเหลือฝั่งน้องเบียร์บิสกิตเบียร์ การพยายามสื่อสารไปหาพี่หนุ่มกรรชัยหรือแม้แต่การโพสต์อะไรลงในโซเชียลก็ตามการบังคับ หรือการกดดันให้ผมทำอะไรนั้นไม่เคยเกิดขึ้นมีแต่ตัวผมเองที่กดดันตัวเองให้พยายามทำมันให้ออกมาดีที่สุดผมเป็นคนรับสารจากพี่หนุ่มผมบิดเบือนสารที่ส่งมาให้น้องเพื่อให้น้องใจเย็นลงนั้นคือเรื่องทั้งหมดที่ผมเสือกไปทำเองโดยพลการส่วนเรื่องที่ว่าผมเป็นผู้จัดการน้องเบียร์ส่วนนี้น้องได้ชี้แจ้งไปแล้วนะครับว่าผมไม่ใช่ผู้จัดการน้องแต่อย่างใดผมแค่เคยเป็นหัวหน้าทีม AR ที่ดูแลสนปอมาก่อนซึ่งตอนนี้น้องหมดสัญญากับบริษัทไปแล้วตั้งแต่เดือน2ปีนี้ครับส่วนตัวผมเองก็จะหมดสัญญากับบริษัทในวันที่30เดือนนี้ เช่นกันรบกวนทุกท่านไม่ดึงเอาบริษัทเพื่อนและครอบครัวของผมมาเกี่ยวข้องนะครับทั้งหมดเกิดขึ้นจากตัวผมขอให้มันจบที่ผมเช่นกันทั้งนี้ดิวแค่อยากให้ทุกอย่างจบผมไม่ได้ปกป้องเบียร์ และไม่ได้เข้าข้างพี่หนุ่ม แต่ยังไงผมก็ยังเคารพทั้งสองท่านในฐานะพี่ชายผู้ให้แรงบันดาลใจ และน้องสาวคนเก่งของผมมากๆอยู่ดี